SUPERCHART อันดับที่ 7 บ่เซา ลูกเกด อรพรรณ ทำถึงทุกซิงเกิลจริงๆสำหรับอินดี้สาวเสียงดีลูกเกด อรพรรณจากค่ายซอฟท์มิวสิคล่าสุดกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าบ่เซาเนื้อหาเอาใจคนที่ยังไม่ move on จากความรักช้ำๆที่โดนใจแฟนๆถูกกระหน่ำขอฟังถี่จนติดชาร์ตคลื่นลูกทุ่งดัง FM 90 ลูกทุ่งรักไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเกด อรพรรณค่ะ จากสังกัดค่าย Soft Music Record ค่ะ ลูกเกดรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ ผลงานเพลงบ่อเซาติดชาร์ตคลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทย อันดับที่ 7 ค่ะ น้องลูกเกดอยากขอบคุณนะคะ ทีมแฟนๆนะคะ แฟนข่าวแฟนเพลงทุกๆท่านเลย รวมไปถึงทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านค่ะ ที่ให้การ support ให้การสนับสนุนผลงานเพลงนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันดันช่วยกันเชียร์จนติดอันดับที่ 7 นะคะ ที่สำคัญค่ะ น้องลูกเกดต้องฝากผลงานเพลงนี้ไว้กับแฟนๆด้วยนะคะ อย่าลืมขอกันเข้ามาในคลื่นเยอะๆนะคะ ผลงานเพลงบ่อเซาค่ะ สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube Soft Music Record ค่ะ อย่าลืมนะคะ เพลงบ่อเซาลูกเกด อรพรรณ Soft Music ค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย